น้ำเงี้ยวนะครับ นี่คือน้ำเงี้ยวครับ อือหือ สุดยอดเลย นะครับ
ในบ้านไหวมาบอกนี่
ไม่รู้
นะ
<laughs>
มึงบอกกูแบ่งเส้นยังไง
ขนมเส้นครับ ขนมเส้นของแม่นะครับ
อย่างก็น้อยก็คือทาย
อ่า ถ่ายครับ เพื่อเป็น เก็บไว้ของแม่ไง อืม นี่นะครับ ผักแม่ แม่ไปซื้อมาบ่
เนี่ย
แม่ไปซื้อมาบ่
อะไรอย่าง
ผักเนี่ย
ซื้อหมดกะ
เออ ซื้อหมดกะนี่ครับ แม่อร่อย ของแม่เนี่ยต้องเก็บถ่ายเก็บไว้ครับ น้ำเงี้ยวมหัศจรรย์ของแม่นะครับ อื้อหือ อร่อยนะครับ
ชอบมองหัวนี่เลย
เป็นเป็นอย่างเมาหัว
ปากนัก ปากนักเกี้ยวนักกระปวดหัว
อืม อืม ของแม่ครับ อร่อยมาก